จากข่าวดีไปที่ข่าวไม่ดีกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยนะครับ ในคดีข่มขืน สอง นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ซึ่งทางตำรวจพัทยาใช้เวลากว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ติดตามจับกุม สอง ผู้ต้องหานะครับที่ข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ บนเรือกลางทะเลพัทยาเบื้องต้นรับสารภาพนะครับ มึนเมาสุราครับประกอบกับเห็นผู้เสียหายถ่ายรูปเซ็กซี่ จนเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นครับ ตำรวจเมืองพัทยาและตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีควบคุมตัวนายสุรชัย หานเชิงชัยอายุ ยี่สิบสอง ปี และนายพีมะเราะเนาะอายุ ยี่สิบเก้า ปี เด็กเรือสปีดโบ๊ทพัทยาไปสอบสวนดำเนินคดีหลังจากนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน สอง คน เข้ารับแจ้งความกับพนักงานสอบสวนครับว่าถูกผู้ต้องหาทั้งสองใช้ไขควงจี้บังคับข่มขืนบนเรือกลางทะเลพัทยาเมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับพนักงานสอบสวนจึงขอศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพลงมือข่มขืนนักท่องเที่ยวจีนทั้งสองคนจริง เนื่องจากก่อนเกิดเหตุเมาสุราประกอบกับเห็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนทั้งสองคนถ่ายรูปเซ็กซี่ จนเกิดอารมณ์ทางเพศก่อนที่จะตัดสินใจบังคับข่มขืนบนเรือกลางทะเลครับ